บัดนี้วันที่8กรกฎาคม2568เป็นครั้งที่69ข้าพเจ้านางสาวกันฐยาอุมาทรขอถวายเสียงสดสัทธาพระสูตรพระประลิขมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารีรัตอาจารียบูชาแดกวาจาทั้งหลายขอเจริญของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมรราธิติดต่อในอักขละพยัญชนะในอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิดอรหางสัมมาสัมพุโทโธพะควาพุทธังพะควันตังอภิวาเทมิ สวัสดิ์าโาต้พกันนพกว,ว่าตาธมโ,โ์ธรรมังน้ำมัสสามิสุปฏิปันโนพักว่าตสาวกสังโฆสังฆังน้ำมัิอาหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปะรินิพุโตคุณยิ่งทารามานุธานิปารถมิหิจติสติยาวาชีวังอาหาังพุทธังธรรมังสังฆัครชรนงังคาโตปุเชมิลตนันนตยังธรรมังสารมิโสตินาะ สมันตาจักรวาลเลสุอัตลักษณ์ชันชั้นตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสุนันตุสักโมกะทางสเคกาเมจารุเปคิลิสิคลาตเตจัตลิเควิมาเนทีเปราเทจักาเมตารัว นะคะห์น <the> ีเคหะวัต en ุมหิเเคเตภูม่าใจยันตุเทวะชราทารวิสเมยะคะคันทัพพนาค่ะติทานตาสันติเกยังมุนิวาระว่าจะนางสาทโวเมสุนันตุธรรมสวรรคารูอัยยมพัททานตาธรรมสวรรคารูอัยยมพัททานตาธรรมสวรรคารูอัยยมพัททานตาหนโมตัสสะภะคะวะโตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมตัสสะภะคะวะโตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมตัสสะภะคะวะโตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรนาขฉามีทำมังสรนาขฉามีสังฆังสรนาขฉามีทุติยมปิพุทธังสรนาขฉามีทุติยมปิธทำมังสรนาขฉามีทุติยมปิสังฆังสรนาขฉามีตติียมปิพุทธังสรนาขฉามีตติียมปิธทำมังสรนาขฉามีตติียมปิสังฆังสรนาขฉามีนาธิเมีสรนงอัญญพุทุมเมศสรนงวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีโหตุสัพพะทา นาติเมศรานังอัญยังธมโมเมศรานังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะสติเมโหตุสัพพธานาติเมศรานังอัญยังสังโฆเมศรานังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะสติเมโหตุสัพพธาพุทธังนเมรัตะนะภูตะสลีลจิตังธรรมังนเมรัตเต นะภูตะวิเศที่สาวังสังคังนาเมรัตนาภูตะตะสีลัธิคิเอตังนะเมติรัตนังรัตนาตยาวาหังสัมมาสัมโมสัิตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายยุตตะคุณายโคะวะสัปปวะนาอสุมิตายมหิปิตันเหวียถาติทันเตเอกังวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวนาโลเกกะทาจิจัจจิเลนจะปาตุภูตังคัมภียะยะคัมภีละ ยานะวิสยังอธิทุทัสสะถางเวนโยหิปันติตะชะเนหิวิชนยญรปังโลกัมหิเกหิจิการทันจุปัลภนิยังเกสานจิสุตุวิธิตังคุณตากายตาญาณเมหิเยวชนตายะสุวิสุตมปิสมุตปัสตังมานสิสุปัสสะทฐานังปุญญาธิกานะมาสมุตตมะปุณณภูมังทุขะปมุจจะนะมุขะสารนังขตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชะเนยังนิพานัสชิกิริยายุ ปัติสสยตถางสัมมากิเลสัมมาลสุธนสิทธิยาจา,าราดหิอัตถกุสเลหุประสวนานียาปานหิจาปิสตะสารานังคะมะนียะเมวะตสมาหิตังติรัตนังสารนังคาต,าตัมหะลัดติงที่วังคณะเนียสุนมัสมานาบุเชมะจาปิสัสตังสุปัสณจิตตาจาานุปาลิจริยาสัทารตาจักุญเยนาตัฏฐาสสุก,กเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจารสาปิ สวัสดีโหุโยเจทะธรรมวินยามหิปปมานภูโตโลกุตาราทิสมายุนิยโยตสุโชชัตงตโสปัน,นสิสัยยะจะยายาอายายมปอโหุว,วัุตะเยปริจิตโตสุปสาทกาโรโยตคุมาโมหะมาลาปะกันโธสัมมังวิโธสุขตุโ บีมุตโตมาลัสสปัสสามินิโมจยันตุปาเปสิกเขียนบอันตังวินเนยังพุทธังวัลังตังสิลาสานะมามิโลกาสะนาทันจะวินายะกันจารตเดชสาเตเชยสิทธิหัตุสัพพันตรยาจะไม่นาสเมตุธรรมโมทัชโยวิวิยะตัสสัตถุทัศเสสิโลกัสสาวิสุทธิมังขังนิยานิโกธรรมะ ทะาปรสศธาลีสาตาวะโหสันติการุสุตินโนธรมังวราตังเสราษนานามิโมหะปะทาลังอุปสันตะทาหันตาเตชะสตาเตชยสิศรษโหตุสัพันตารยาจามินาสเมนตุสัทธ์หัมมะเสนาสุขตานุขโยโลกาสะปาปุปาคีเลสเชตาสันโตสายยางสตินิโยชะโอตะสวะขาตะธรรมโมวิธิตังการุติสังฆวราตังเสราษนานามิพุทธานุพุทธานสามเสนและทิฏฐิตาเตชะสตาเตชะสิศรษโหตุสัพันตารยาจามินาสเมนตุ เก้านโมอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนมโมอุตตมะธรรมสัจสวาขาตัสเสวะเตนิธานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธิสีลัทธิถิโนนโมโอมาตายาลัทธาลัตนัตยัสสัสสตุกังนโมโอมาตกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมกาลปภเวนะวิขะชันตุอุปทวานโมการานุภเวนะสุวติโหตุสัพพทานโมการัสสะเตเชนะวิธิเมหิโหมิเตชวะ เอวังเมสุตังเอกังสามัญพระกวารสเกสุวิหารลติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนาสสทินปจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอราหันเตหิทจะหิจารุกทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาห้นติภควันตันทัศนายภิกขุสังขันจารโคจตวนันสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาห้สิอายังโคพระกวารสเกสุวิหารลติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนาสสทินปจมาเตหิภิกขุสเตหิ เพเหวะอระหันตเหตัสสหิจารโกธา,าตุเหตเวตาเยปุเยนะสนิปตตาห้นติภควันตานทัศนายภิขุสังขัญจายานูนามยามปิเยนะภควาเตนุประสังกเม,มยามาอะอุปสังกมิตาวาภควาโตาสันติเกปัจิกาคาถาภาเสยามาติอัตควตตาเวตาเสยโยเสยยะธาปินามาภละวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยยะ เอวามวาสุธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควตโตปุระตัปาตุระหังสุอัตขวตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทว,วตาภควตโตสันติเกอิมังคาทั้งว่าภาสิมหาสสมัยโยปวนัสมิงเทว,วกายาสมาคตาอาคตามหะ อิมังธรรมาสมัยอย่งทักิตายะวะอป,ปร,ะราชิตสังคันเตียทะโคอป,ปร,ราธิวตาภควโตวสันติเกออิมังคาทั้งอาภาสิตาระพิกวสมาททังสูจิตตังอาตาโนโอชุกามากังสูสารถิวะเนตานี้ค่ะเหตวาอินทริยานิรักขันติ ปันติตาเตียรโคะปร,ะราทิวตาภควาตัวสันติเกอิมังคาทั้งกับาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีดังอินทคีลังโอหันจัมมะเมชาตีจารันติสุทธาวิมาราจักขุปกาสุธานตาสุสุนาคาเตียรโคะอาธโคะปราทิวตาภควาตัวสันติเกอิมังคาทั้งกับาสิเยเกจิพุทธังสัตรังคาตาเสนเตคามิสันติอป,ปายภูมิปา,ายาม,มนันุสังเทหังเทวกายังมปรีปูเรนสันติติอาธโคะภควาภิกุอามันเตสิเยปุเยนะสัน พิกขเว เยผุ้เยนาภิกขเวทัสสุโลกธาตุโสเทวตาสันิปติตาหติตตาคตังทัศนายภิกขุสังขันจะเยปิดเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานะอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตตะประมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิดเตภิกขเวพวิสันติอนาขะตมัทานงอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิตอาจิกิด สามิภิกขเวทเวทวกายานังนามานิกิตตะอีกสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิษสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะตุกลางมานาสิการโรทัสพาศิษสามิติเอวันพันเตติโคเตภิกุภคะวะตัจจจโสสุงภคะวะเอตัทโวจะสิโลกะมะนุสกสามิยัตภูมมาตัสสิตายสิตาคีริขภะลังพีตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาะโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทา ตมานะสาสุทาวิปัสสนามะนาวิลาภิโยปัญจสสติยตาบวะเนกปิลาวัฒเวตาโตอวอมตาจีสาทสาวเกสัสเสนเตเทวกายาปภิกันตาเตวิชานะทพิทาโอเตจอาตปัปมาการุสุตวะพุทธสัสสนังเตสัมปตุระหุยาังอมนุสานัทธสนังอเปเกสตัมันทักุสหัสังอัฏฐ สัตาลีสตังเอเกสหัสานาอมนุสยนามัตถะสุงอเปเกนัตมัตถะคุงทิสาสภะพุตาหุงอตันจัสภพังอภิญญาวะวะขีตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธสวาเกสสนิลาเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวียโวหังกิตติสามิคิราหิอนุปปัสโส สัตตสหัสสวายคาคุมากับอิรวาธวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีนโมทัมนาอภิกรรมมุภิคุณังสมิติงวันนันชาสหัสาเฮมาวตายาคานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีนโมทัมนาอภิกรรมมุภิคุณังสมิติงวกุณัง สาตาคิลาติสหัสสายยาคานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนมณโมธมนาอภิกามุงพิคุนาสมิติงวันนางเอเจเตโซละสะสหัสสายยาคานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนมณโมธมนาอภิกามุงพิคุนาสมิติงวันังเมสามิตาปัญจสัายาคานาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนมณโมธมนาอภิกามุงพิคุนัง สมิติว่านางกุมภีโรราชาคัคิโกเวปุระสานิเวสนงังคือโยนาสตาสะหัสังยาขานาะปายิรุปาสติกุมภีโรราชาคัคิโกสปะคะสมิติว่านางปุริมันจติสังราชาตรารัตโฉตัสสสติกันธภาณาอาธิปติมหารายชายสันสีสุปุตตปิตัสสะพระหูวินทนามามาหะภาราอิทธิมันโตชิติมันโตว,ว,านาวานตันนวันโตยสศินมวนัฒมานาอาภิกรรมวิีคูณสมิติว่านาง ทาคีนานจติสังราชาวิรุณโโหตัสสสติกุ่มาตานางอธิปติมหาราชายาาสสชิโสปุตตาปิตัสสะผ่า,าวอินทนามามหภพราอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันวันโตยาาสสชินุมโมธรรมนาอภิกรรมมภิกขุนัสเมติงวัานางปัจฉิมานจาติสังราชาวิรุปโข ภาษาสตินาคาณาอธิปติมหาลายชายยสศิสุปุตตปิตาสะพาหาวุินทนามามหาภาราอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยศศินนมูลธรรมนะอภิกามุงพิคุณนางสมิติวานังอุตตะรังติสังราชากุเวโรตาัสสาสติยาคาณาอธิปติมหาลายชายยสสิสุปุตตปิตาสะพาหาวุินทนามามหาภาราอิทิมนโตชุติมันโตวันนวันโตยศศินนมูลธรรมนะอภิกามุงพิคุณนางสมิติวานังปุริมาทิสังทตาราทุทัคคีนีนาวิรุณยาโกปชิมีนาวิรูปะโคกุเวโรอุตตะรังทิสังจตระ มารอเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาธันธันรมาณาอังสุวรนิกปิละวัตวีเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูสหจัจาานทนกรมเสตทจะกินนุมันทุนิมันทุจปานาทโอปมัญโย เทวะสูตจะมาเตตาลิจิตาเซโนจักนทภูนารุราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโคตเจวาจิมพะรูสุริยาวัชสาเอติจันเยจราชนโนคันทัาสหราชุภิโมธมานาอภิกรมุงพิคุณาสัมมิติวันนางอาทากูนาภาษานาขาเวซาราสหตตาชกากรรมพลรัสตาราอาคูปายาคาสหยาติพิยมุนาทตารถาจะอาคูนาขายสสิโนเอราวันมหานาโคโสปาคัมมิติวันนางเยนาคราเชสหสสหาลั ที่พาธิชาปักขิวิสักวิสุทธาจาักคูเวหายาสาเตวณะะมัชปัตตาจิตราสุปันาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมานเสพสุปันณโตเขมามะากาสิพุทโธสันหาหิวาใจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปัน,นาสาระณมาก,กังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทสมุดทั้งอโศราสิตาพาตโรวัสสวัตเซเตอิติมัตโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอโสระ ธานเวคาซาเวปจิติสุสจิติจะปะหาราโทนมมจีสาหาัสตันจาภริปุตานาสาพเวโรจานามากาสันนหิตวะพระริงเสนางราหุพัธมุปาขอมูสัมโยธานิพันันเตพิคุนาสม,มิติงวะนังอปูเจเทวปัทวีจ่เตโชวายโยตทฐขมูงวรุณาวารุณาเทวโสโมจะยยสาสสาสหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาัสาสินโนทัสเซตเตหัตาสาธากายาสะเพนะนะตาวานินโนอิทิมันโตชิติมันโตวันโนาวันโตยัสสิโนโมทมามนาอะริกามุวิคุนางสมิติงว่านางเวนทุจเทวาสาหาลีจะ อ uh, ะสมาจะทวยมาจานันทะุปนิสาเทวา,าจานันทะมาคูปุราคิตาสุรยิยสุปนิสาเทวา,าสุริยามาคูปุราคิตานาคคาักขานิปุราคิตาอาคูมันทวราหากาวาสูนางวาสเวาสเสโทสกปคาปุลินทโทสเสเตทสธากายาสภินานตตวน,นิโนอิทิมัโตชิดิมันโตวันนวันโตยสสีนโมทวรนาอคิกามุงพิโคนัสม,มิติงวานังอัทากูสาภูเทวาฉลาัคิสิขาลิวะอริทากาจะโรชาจะอุมาปุภะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจากอาจุตตาจากอเนชกาสุรียารุจิราอาคูอาคูวาสเวเนสินโนทัศเซเตทศธากายาสเพนะนัตวานิโนอินเมมโตชุดอินเทโตวันวันตุยะสินโนโมธรมมนาอภิกรรมุงพิคุณสัมมิติงวะนัง สมานามาหาสมานามานุสัมมนุสุตามะกิตาปทูสิกาอาคูอาคูม,มนโนปทูสิกาอัธคูหรโยเทวาเยจโรหิตาวาสีนโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทเซเตหัสธากายาสัพินานะตตวานินโนอิกิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันวันโตยาสสิโนโมทมนาอภิการมุภิกุมมนาสมิงเวนัสุป กาการุมาหาอรุณาอาคูวีคานาสาสหโอทาตคาหาปาโมคหาอาคูเทววิจักขนาสธารมันตาหาราคชามิสกาจายาสิโนธนายังอาขาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทัเสติหฮสทากายาสภินานตวานิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันวันโตยัสิโนโมทมานาอภิกรรมมุภีคูนาสมีกิงวานางเคมิยาตุสิตายามาการากาจายาสิโนสามพิตากาลาเมเสถาชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาทะ ภูปารณิมีตาทัศเสตหัสถากายาสเปนานัแต่ว่านิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันวันโตยสศิลโนโมธัมมานะอภิกรรมมุกพิพูนังสะมีจริวันนันสันสัตเทสเอเทวานิกายาสเปนานัแต่ว่านิโนนามันวะเยนะอาคันชุนเยจันเยสัตทีสาสหะปวุทธชาติมัคคีลังโอคตินะมะนาสวังทาเคโมขตารังนาคังจันทังวอสิตาติตังสุพัมมาปารมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหัสังเงนกุมารโรติโสจะโสปะคาสัมมิติง วะนางสหสสพรมโรกานางมาาพรหมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสิโสทเสธาอิสราอาคูปัญจะปันเจกวสวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกเมมาาเสนะอภิการิปัสการหาสัมันที่ยังอัตเอทะคันหาทะพันธะเถราเคนะพันธมัทุโบสมันตาปริวาเรถมาวู มุนจิตหาโกจินังอิติตาธรรมมหาเสนโนกันหาเสนังอเปสยีปานินาตละมาหันจะสาวังกตวาเพระวังยถาปาวสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตทาโสปจุฑาวาติสังปุโทอัสสัยงวเสตันจะสัพพังอภิญญยาววคิดตะวานจากคูมาตโตอมันติสาทสาวเกศสสนิรเตมารเซนอภิกันตาเตวิชนาทพิขโวเตจะอาตปมกรุงสุตตะวพุทธสัสสนาวีตารายฮิเก วีตราหิปการมุงเนสังโมโรม,มปิอินชย,ยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายส,สัศินโมทันติสาหภูเตหิสาวะกาเตชะเนสุตาติ 11. อเซวนาจะพาละนางปันทิตานังจะเซวนาปูชาจะปูชนียนานังไอตัมมังคารมุตัมมังปฏิรูปปเทสวาโสาจัปปุเพจจักกดอันกะ ปุญญาตาอัตตะซัมมาปณิทิจเอตัมังคารมุตตะมังพางหูสั้นจันจสิปัญจาวินโยจาศุสีคิโตสุพาสิตาจายาวาจาเอตัมังคารมุตตะมังมาตาปิตุอุปฐานังปุตตารสสะสังขโหอนากราจากัมมันตาเอตัมังคารมุตตะมังทานันจะธรรมะจริยาจายาตการันจสังขโหอนาวาชานิกรรมานิเอตัมังคารมุตตะมังอารติวิรติปปามัจจปานานจสัญญโมอปมาโทจธรรมีสุเอตัมังคารมุตตะมังคาราโวจานิวาโตจสันตุทีจ กัตัญยุตากาเรณธรรมะสาวะนังเอตัมมังคารมุตตะมังขันตีจัโศวจัสตาสัมมานันจัทสานากาเรณธรรมะสากช้าเอตัมมังคารมุตตะมังตาโปจัพมัตจริยันจะอริยสัจจานัทสานังนิพานัสัจชิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตะมังพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตัญญสานกรรมปฏิอโศกังวีราชังเขมังเอตัมมังคารมุตตะมังเอตาทิสานิกตรวาสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัทธะ โสเถีงขัดฉันติตันเตสังมังคารมูตัมันติ12ยังกินจิวิตังอินทวาอุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสัมมังอัตธิตาทาคาเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห้นตุขยังวิราขังอัมมาตังปณีตังยัตถชะคาสกายมุนีสัมมาหิตโตนะเตนะธรรมเมนะสัมมันติกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห้นตุ ยัมพุทเสธโภปริวนันยีสุจริงสัมมาทิมานันตริกัญญามาหูสัมมาทินาเตนะสมโมนะวิชาติไอทัมปีทเมรัตนปณีตาไอเตนะสจเจนะสวัติหุนตัวเยปุคละอัตตาสตังปัสสะจัตตาริเอาตานิโยคาเนหุนติเตทักขิเนายาสุข,ขตัสสะสาวากาเอเตสุทินานิมหาผลานิไอทัมปิสังเคตนปณีตาไอเตนะสจเจนะสวัติหุนตัวเยสุป,ปะ ยุตามนาสาทานเหนนิกามิโนโคตมาสาสะนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลาทานมุทานิพุติงผุชมานาอิธรมปิสังเขรัตนงปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานางนวังนาถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกกาวาสมิงเตขีนาพีชาอวิลุนหิชันทานิพันติทีรายทายยำปฏิโปอิธรมปิสังเขรัตนปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุสิบสาม อัตตาหวเวชิตังเซโออยยาจายังอิตราปรชาอัตตะทันตัสสะปะสุสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทวนคันทโพนมาโรสะหะพมุนาชิตังอปชิตังกะอิราะตตะถารูปัะสะชันุนโนภาสิตามิทังเตนะภะ ขวตาชนาตาปัสะตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมาอนุสเวนะมาปารัมระมปะปารายมาอิติกลายะมาปิตตกะสัมปทาเนนะมาตักระเหตุม,มานายขะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาอิตทิฐินิชานะขันติยามาพภพะพรูปตายะมาสมาัมโนโนขะรูยทาตุมเมหอิอัตนาวะ ชาเนยยาธาอิเมธ a ม m a กุศล่าอิเมธัมมาสาวาชัยอ <igent hire rahat> ิเมธัมมาวินยุขรหิตายอิเมธัมมาสัมันตาสมาทินาอะหิตายะทุกขายะสังวตติอัตตุเมเหปะชะปะชะเหยยาธายาธาตุเมเหอตตนาวชาเนยยาธาอิเมธ a ม m a กุศล่าอิเมธัมมาอนาวชัอิเมธัมมาวินยุปสันถาอิเมธัมมาสัมันตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวตติอัตตุเมเหอุปะสัมปะชะวิหะเลยยาธาติ สาอุปนิยติชีวิตตมาประมัยุงชรูปนิตัสนาสันติตานาเอตังพยังบารนิเปมามโนปุญญานิกยีราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมาประมายังชรูปนิตัสนสันติตานาเอตังพยังบารนิเปฆามโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโขโยทัศกายนะสังยมวาายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตสะสุขายะหวนติยังชีวามโนปกรติปกะ โลติปุญญธรรมโมหะวีรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธะเมสุจินเนนักขะติงขะชนติธรรมจาริสเวสังฆารานิจติยะถาปัญญายะปสติอธานิพินติทุเคเอสมะโควิสุทิยาสัพพิสังฆาราทุขาติยะถาปัญญายะปสติอธานิพินติทุเคเอสมะโควิสุทิยาสัพพิธรรมานาตาติยะถาปัญญายะปสติอธานิพินติทุเคเอสมะโควิสุธิยา อ6อปันนกัตฐานะเมเกธุติยังอาหูตากิกาเอตาธัญญายเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพหุงเวสารนังยันติปับพระตานิวานานีจะอารามลุคเจตยา นิมนุษสาพยตตชิตาเนตังโคสารนังเคมังเนตังสารนมุตตมังเนตังสารนมะคัมมะสัพพุทคาะปมุจติโยจัพุทธันจะธรรมจัทสร้างขันจะสรรังคโตจตาลิอริยสัจานิสัมมันปัญญายปสติทุครังทุกขสมุตปาทังทุกขัสสจัตติกรรมังอริยันจะอถังคีกังทุกขูปสัมกาไมนังเอตังโคสารนังเคมังเอตังสารนมุตตมังเอตังสารนมะคัมมะสัพพุทคาะปมุจติ 17บเต็อิตังนานะว่าคะเมยยะนับปฏิกังคะอนาคตังบุนคคลไม่ควรคํานึงถึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตตีตัมปะหินันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนาจโยธรรมตงทธาตถาวิปัสสติอสังหิลังสังกุปปังตังวิธามนุภัโรหิเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนไม่คอนแคนในทํนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทํานั้นให้เนืองเนืองให้ปรุงปรงเถิดอาเชวะกิจมาตัปังโกชัญญาบารนังสุเวพึงทำความเพียรเสรในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจุนะเพราะว่าความเผดยงกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะ มะตันฑ่ตังตังเวพทเทการาโตเตสันโตอาจิคาเตมุนิติพามุนีผู้สงบย่มเรียมบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยคานั้กกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีลาตินหนึ่งเจริญด้วยประการาชนี้แล18 ชาลาธโมมหิชล me right ังอนะติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่มพึความแก่เป็นไม่ได้พยาธิธรมโมมหิพยาติกานะติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่มพึความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มรณะธโมมหิมรณะงานะติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่มพึความตายเป็นไม่ได้สเพหิ เมปิเอหิมนาเปหินนาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมหิกรรมาทายาโทกรรมายโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่ึ่งอาศัยยังกรรมังกาลิสามิยังกรรมังกรลิสามิกลยาณังวาปาปะกังวาตัสทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมใน,นไ,ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมในนั้นสืบไปเอวังอําเหหออภินันประเวคิตาวังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด19ทุกขปตาจะนิทุกขาพยาปตาะนิดพยาโสกปตาจะ นิสสกาสโภตุสัพเพปิปานิโนโเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมพัอังบุญยสัมปะทาสัพ,พเพเทวานุโมสตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสทายาสีรงังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุสขชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรพลปตาปักกาจจกานังจะย,ยังพระรงังอาหารตาน,านังจะเตชีนารักหังพนันธามิสัพพโซยี่สิบอันจมยัง ปฏิทารคันายนมภนามัสยยาธิวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตาหินตาหิตมมนตาธรรมะธานีนะพะวันตุปุชิตาสวนทิงกาเรกะโรนเตทาวิหารมันเทเรทเรทราจามาชานะวากาจะมิข่าวสารามิกาธานาปาติอุปาสกขาคามาจะเทซานิขามาจะอิสลาสปานะปุตาสุขิตาพะวันตุเตชะลาพุชายาเยปิจะอัตตสัมภวาสัเสทัชาตาอัทโวปปติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทูขัสกาโรอนตุสังขยัง ธาตุจิรังจะตั้งทมโมรรมาธราจะปุคาลาสังคโฆโหตุสม,มะมโควะอัธายะจะอหิตายะจะอัมเหราคตุสธรรมโมสเพปิธรรมมจาริโนวุทิงสปาปุเนยาม,าอาม,มอายาะอัธเมอรลยะเปเวทิเอยี่สิบเอ็ด ท่านตมยังปฏิเานคทยุพนวมเสปุญญสิธานิกนา,ญญา,ากตัสายานานาย,ยานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจนไปผู้มีส่วนแห่งบุญนี่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้เตสันจะพาคีโนโหนตุสานันตาปรมานาการแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาภูณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทยุคือฉลอดได้เป็นที่รับผู้มีคนมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิถาเมจะไปยะทิถาวาอันเยมัจตาเวรนูที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลาายอื่่นนทีเป็ก สัตตาทิทานติโลกสมิงเตพูมมาจตุโยนิกาและมีเวงกะตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูนสามเกิดในกำเนิดสีปัญเจกจัจตุวโวการาสังสารตาพวาพระเวมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่ยาตังเยป,ปฏิทานนั้นขอสัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เรานั้นจองอนุโมทนาทานเองเถิดเย,ยจีมังนับประชาชน,นติกกสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้านี้ เอวาเตสังนิเวทยูงขอเทพทั้งหลายจึงจ้างแกสัตว์เหล่านั้นมยายาธินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพศสตาสทาุนตุข้สัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวทอเวลาสุขาชีวินอยู่เป็นสุขเสมือนเถิดเคมัปัดทันจะปัจโบนตุและจนถึงทางกเกษมเถิดเตสาสสาสิจตั้งสุภาขอคมหวงังอันดีขอสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันนี้ส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสัธยายบบรสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ไปทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอท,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 ทวเทเทวดาทั้งหลายโปรด อนุโมทนาในการสวดสาธยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปวดอม่อยเพื่อนะนักแห่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิง่งไพรพิณาโดยมรที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบ,บวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สานสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะ,จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจองเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจองสําเร็จศักดิ์สิทธุกระการเถิดสธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการ ส่วนมนต์จเจริญจิตภาวนาขอน้มถวายเป็นพุทธบ,บูชาธรรม,มบูชาสังคบูชาขอผลวันนี้จงส่งถึงผู้มีเจตสทัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกทกท,กท,กท่านขอจงปลอดจากราชภาัยทั้งปวนพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมนันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยจตตัวระพิพรชใช้ทั้งสี่คืออายุวะนะสุขขาภละขออนุโม